เอาละค่ะยังคงอยู่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์กันอยู่เป็นไรคิดว่าหิว
ร้อน ไม่ใช่
ทำตาปริบๆ
กำลังคิดว่าอากาศร้อนแดดมันจะทำให้สวยได้ยังไงอะ
แดดทำให้สวยได
แล้วแดดอย่างนี้แรงมาก
้ ใช่
คือตัวจะไหม้อยู่แล้ว
ก็เป็นคนแก่แดดเพราะแดดนั่นแหละจริงๆแล้วปกติไม่ใช่คนแก่แดดนะเพราะแสงแดดเมืองไทย
<laughs> แก่แดดเพราะแดด คิดได้เนาะแก่แดดเพราะแดด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยเรื่องประโยชน์ของแสงแดดที่ทำให้เราสวยได้ย้ำประเด็น
ค่ะ
SMS กันนิดนึงนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะบางคนได้ไปเที่ยวกันแล้วนะเที่ยวกันตั้งแต่วันที่13แล้ว
อ่าได้เลย ค่ะ
บางคนเพิ่งเริ่มไงเพิ่งเคลียร์งานบ้านเคลียร์กิจการกิจธุระเสร็จนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันนะร่วมพูดคุยกับพวกเรา2คนในรายการได้นะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่พิมพ์
อืม ค่ะ
BP ตัวใหญ่ทั้ง2ตัวตามด้วยคำตอบของคุณว่าคุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือสงกรานต์ที่ไหนอยากให้ไปบางทีเป็นคนในพื้นที่ไงแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ก็สามารถใช้รายการของเราเป็นการบอกกล่าวข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะคะแล้วส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
4890011 ย้ำกันสักนิดหนึ่งว่ากติการ่วมเล่นสนุกในรายการของเรา
อืม
มีของรางวัลมอบให้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาพูดถึงประโยชน์ของแสงแดดกันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วยังไงอะคะ
แสงแดดลดความอ้วนได้นะคะคุณน้อง
เฮ้ยยังไงอะคือเหงื่อคือถูกแดดปุ๊บเหงื่อออกเหงื่อออกแล้วก็ผอม
มีส่วนเหมือนกันแต่เขามีงานวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนึกอย่างหนึ่งนะอย่างพวกซาวน่าอย่างเงี้ยซาวน่าเนี่ยก็มีประโยชน์นะเขาจะใช้คลื่นความร้อนใช่ป่ะเราจะเข้าไปอยู่ในห้องไม้ระแนงตีแล้วเขาก็จะปล่อยรังสี
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ เอามาหิต
อัลตราไวโอเลต นึกสภาพสิ
<laughs> รังสีอำมหิต
ว่าตอนปูมันถูกต้มมันรู้สึกยังไงหรือตอนสมัยก่อนเวลาผู้หญิงเขาอยู่ไฟเขารู้สึกยังไงแต่มันจะไม่ร้อนแบบนั้นคือมันร้อนพอทนได้มันก็ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีท็อกซ์สารพิษออกมาทางผิวหนังคือออกมาทางของเสียทางเหงื่อต่างๆแต่ที่สำคัญค่ะเขามีประโยชน์ของแสงแดดก็คือมันช่วยลดน้ำหนักหรือทำให้รูปร่างของเราเนี่ยเพรียวกระชับ
อ๋อเหรอ อืม ค่ะ ใช่ อืม
firm and fit มากขึ้นนะคะเขาบอกว่าเชื่อหรือไม่แสงแดดเนี่ยลดความอ้วนได้ไม่เชื่อละสินะรู้แต่ว่ามันทำให้ดำได้อย่างเดียว
ค่ะ ไม่เชื่อ ใช่ ร้อนด้วย
นะคะแล้วทำให้เป็นแบบเป็นกระเป็นฝ้านะคะเขาบอกว่าแสงที่จะให้ลดความอ้วนนี้เนี่ยไม่ใช่แสงเลเซอร์หรือว่าแสงรังสีวิเศษอะไรเลยนะบางคนเข้าใจผิดคิดว่ามันต้องไปผ่านกรรมวิธีต้องใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเข้ามาหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่เลยค่ะแต่มันคือแสงแดดธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อืม
แสงแดดที่ชาวตะวันตกเขานิยมมานอนอาบแดดริมชายหาดหรือว่าแสงที่คนไทยกลัวกลัวไม่ว่าจะเป็นทาครีมกันแดดแบบหนาเตอะคำเดือดอะไร
อ๋อ ค่ะ แดด
ครีมกันแดดหนาเตอะหรือว่าแบบกางร่มใส่แว่นตาใส่หมวกแก๊ปใส่เสื้อแขนยาวคือบางทีอ่ะ
ค่ะ ปิดทุกส่วน
คือแทบจะไม่รู้กันเลยทีเดียวว่านี่กลัวแดดหรือว่าจะไปมูลนิธิ
ใส่นี่เบอร์กินี่
บิกินี่โอ๊ยโผล่มาแต่หน้าไม่ได้เดี๋ยวหน้าดำ
เปิดแต่หน้า ทำไม อ๋อเหรอปิดเลย
เดี๋ยวหน้าดำไม่ได้เป็นขวานฟ้าหน้าดำเป็นเปาบุญจิ้นไม่ได้ไม่ได้ก็โผล่มาแต่หน้าก็ได้ก็ทากันแดดแล้วก็ใส่แว่นตา
ไม่ได้ อืมก็ได้อยู่
น่ากลัว
ปิดทุกส่วน
น่ากลัวแล้วใครจะมาเดินกับเรานะคะเขาบอกว่าแสงนี่แหละทางด้านของการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์จากชาวอเมริกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาพบว่าแสงแดดโดยเฉพาะแสงแดดที่จัดๆในฤดูร้อน
อืม โอ้โห
โชคดีที่เมืองไทยอยู่ที่เส้นศูนย์สูตรนะคะอากาศร้อนตลอดทั้งปี
ไม่มีช่วงอากาศร้อนนะคือร้อนทั้งปี
มีอยู่ 3 ฤดูร้อนร้อนมากร้อนสุดๆร้อนเอเอเลยร้อนตัวเอ่เลยนะคะนะเขาแปลว่าแบบร้อนแรงสุดๆเลยนะคะเขาบอกว่าสามารถเนี่ยการที่แสงแดดร้อนๆเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้มนุษย์ควบคุมความอยากอาหารได้อัตโนมัติเคยแม้เวลาร้อนมากๆไม่อยากกินอ่ะ
ร้อนมาก ใช่แล้ว ใช อืม หิวแต่น้ำ
อยากแต่จะ หิวแต่น้ำแบบน้ำเย็นๆน้ำหวานๆอ่ะแต่อันนี้ก็ต้องระวังนะคะไม่ใช่ซัดโฮกน้ำหวานเข้าไป
ใช่ น้ำหวาน เฮลบอย ครับ
เป็นเบาหวานกันพอดีนะก็หลีกเลี่ยงทานน้ำเย็นจะดีที่สุดนะคะแล้วเวลาเราทานน้ำเย็นเนี่ยร่างกายของเราซึ่งอุณหภูมิประมาณ37องศาโดยประมาณเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะต้องแบบเร่งเผาผลาญไงทำให้น้ำเย็นน่ะมันกลายเป็นน้ำที่ร่างกายของเรารับได้แต่ต้องระวังไม่ใช่แบบเดินมาร้อนๆร้อนๆซัดน้ำเย็นเจี๊ยบแล้วมันขึ้นสมองอันนั้นน่ะร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันอันตรายนะคะก็ทานเย็นแบบพอดีพอดีไม่ต้องเย็นมากถึงขนาดแบบว่าขึ้นสมองหรือว่าเข็ดฟันอะไรขนาดนั้น
ใช่ อืม ใช่ ค่ะ ใช่
นะคะมันก็จะช่วยได้ดีที่สำคัญนะคะแสงเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในสมองในการลดความต้องการอาหารคาวพวกข้าวพวกอาหารมื้อแบบมื้อหนักๆอะ่ะรวมถึงอาหารประเภทไขมันได้ลดลง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เคยแม้ไปร้อนมากๆไม่อยากกินอาหารทอดๆอ่ะ
ใช่ไม่อยากกินอาหารเลี่ยนๆอ่ะ
ไม่อยากกินแบบคืออยากกินอะไรที่แบบสบายๆแบบอยากกินหมี่เย็นอะไรอย่างเงี้ยหมี่เย็นหรืออ่ะเออ
เย็น ใช่ไอศครีม
จะอ้วนกว่าเดิมไหม
อร่อย
นะคะ นอกจากนั้นนะเขาบอกว่าสถานที่ที่มีแสงแดดปริมาณมากๆเนี่ยยังสามารถกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเคมีที่มีชื่อเรียกว่าเซโรโทนินซึ่งสารเคมีตัวนี้เนี่ยแหละค่ะจะช่วยลดความตึงเครียดลดความเศร้าและยังที่จะทำให้เราเนี่ยลดความเหนื่อยอ่อนได้ด้วยที่สำคัญนะคะลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่มาพร้อมกับอาการดังกล่าวคือร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีกระบวนการเมตาบอลิซึมอะแล้วพอคือมันลดที่จะแบบว่านำเข้าแต่ในขณะเดียวกันมันเร่งที่จะเผาผลาญมากขึ้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่คำว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเหตุผลของคำที่บอกว่าแสงแดดทำให้เราไม่อ้วน
ใช่แล้ว
นะคะแต่ว่าไม่ใช่พอฟังแบบนี้ปุ๊บสาวๆโอ้ได้ใจ
ตากแดด
ตากแดดไปเลยค่ะคุณจะกลายเป็นปลาแห้งทันที กลายเป็นปลาสลิดปลาตากแห้ง
แบบ เกรียมเลยอ่ะไม่เกรียมแถมผอมด้วยนะคะ
เออ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังเป็นฝ้าเป็นกระนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าคุณจะสวยดำเป็นตอตะโกดำเมี่ยงมาเลย
เป็นมาก ใช่แล้วนะคะ
นะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเอาแบบว่าพอดีพอดีนะคะตากแดดบ้างแบบผู้หญิงบางทีผู้หญิงเราก็เป็นแบบจิตวิตกนะประมาณแบบโอ๊ยแดดแดด
อื ม ค่ะ ใช
ยังไม่ได้ทากันแดดมาเลย
่
SPF 50ต้องทาทุกๆ3ชั่วโมงคืออันนั้นมันก็ดีไงกันรังสี
ค่ะ
UV ในอากาศที่มันจะทำให้เราเป็นมะเร็งผิวหนังแต่ไม่ได้หมายความว่าแบบกลัวแดดอะ
อืม อืม
จนบางทีคิดว่านี่แวมไพร์หรือเปล่า
ใช
เออ่แบบกลัวแล้วแบบเวลาถอดเสื้อออกมาหรือเวลาใส่เสื้อแขนกุดใส่เสื้อแขนสั้นอย่างเงี้ย ขาวเวอร์ขาวโบ๊ะอะขาวโบ๊ะน่ากลัวเหมือนประมาณแบบว่าเธอบ้านเธอนี่อยู่ขั้วโลกน้ำแข็งเหรอทำไมแบบว่าแสงแดดไม่ส่องเหรอเธออะไรอย่างนี้เออน่ากลัวไหม
ใช่ น่ากลัวมากนะคะและที่สำคัญคือบางคนเนี่ยก็เข้าคืออย่างจิ๊กซอว์ผู้หญิงแบบก็ต้องวิตกกังวลนะเฮ้ยเจอแดดแล้วแดดมันแรงเอาแล้วผิวจะไหม้ไหมเนี่ยต้องแบบหาอะไรคลุมคือทากันแดดแล้วไม่พอนะคะเอาเสื้อผ้าคลุมอีกคลุมแล้วก็กางร่มอีกรอบนึงปิดทุกอย่างทุกส่วนเลยใช
ค่ะ เออ ใช่ แล้วใส่แว่นตาด้วยจิ๊กซอว์จะเป็นสาวที่ติดแว่นตามากอืม
่ ติดเวลามากนะคะก็เลยจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้กลัวนะแต่รู้สึกเราป้องกันไว้จะดีกว่าเพราะแดดตอนนี้มันแรงมากอันตรายด้วย
ค่ะแล้วสงสัยไหมล่ะทำไมชวนพี่ขวัญไปไหนพี่ขวัญไม่เคยไปกับจิ๊กซอว์เลย
เออใช่
กลัว
กลัว
กลัวคนเขามองอืมอะไรอะไรอย่างนี้
<laughs> บ้าเหรอ
นะคะ อ่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยละกันมีอะไรดีๆบ้างจริงๆเมือง่ไทยของดีเยอะนะแต่บางทีเราไม่รู้อ่ะเอออย่างพวกอย่างตอนนั้นที่เราเคยคุยเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้เราไปคิดอะไรที่แบบว่าฟาสต์ฟู้ดอะ
ใช ค่ะ อืม
junk food อะไรอย่างเงี้ยแบบมันอร่อยก็จริงนะแต่มันไม่มีป่ระโยชน์มันกลายเป็นเพิ่มความอ้วนเพิ่มไขมันแล้วก็แบบมีแต่แป้งกับเนื้อสัตว์
ค่ะ ใช คือคนไทยชอบอะไรที่แบบง่ายๆสะดวกรวดเร็วคือฟาสต์ฟู้ดเร็วสุดแล้วอะแล้วก็ละเลยการทานอาหารไทยไป
อืม ค่ะ แล้วมันโก้ด้วย
ไปทานอาหารแบบต่างชาติอย่างเงี้ยแล้วทุกเช้าสังเกตคือว่าเราเดินออกไปปุ๊บเนี่ยห้างเปิดปุ๊บทุกคนจะเข้าฟาสต์ฟู้ดทันทีปรืบคือเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วที่คนไทยจะต้องกินฟาสต์ฟู้ดทุกวันทุกเช้าแล้วมันเหมือน่กับว่าสร้างเป็นนิสัยให้กับน้องๆหนูๆที่แบบคุณพ่อคุณแม่ไปส่งไงต้องซื้อแบบเฟรนช์ฟรายอะให้ลูกติดไปกินด้วยตอนเช้านะอะไรนักเก็ต
อืม อืม ค่ะ ใช อืม นักเก็ตเบอร์เกอร์
โอ้แล้วลูกก็กินก็อ้วนตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่อุ้ยเดี๋ยวนี้เด็กอ้วนกันเยอะนะเด็กต่อนเห็นไหมคะป
ใช
.5 ป .6 หนักแบบ80 90 101 120ที่ออกข่าวอ่ะ
อืมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวโตเดี๋ยวค่อยลดเดี๋ยวก็ยืดไม่ใช่นะ
อืม
คือตอนเด็กเนี่ยอ้วนโตมาก็อ้วนนะ
หนูดูป้าสิลูกหนูไม่ต้องดูอื่นไกลดูป้านี่แหละ
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้น
แล้วมันยืดไหมมันยืดข้างๆอะสิ
แล้วที่สำคัญ ต้องฝึกนิสัยลูกให้แบบหัดกินผักด้วยนะคือบางคนตามใจลูกใหญ่พอลูกกินฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ดไม่ค่อยมีผักก็เอาโอเคกินไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผักลูกไม่กินก็อ้าวพอโตมาก็ไม่กิน
อ๋อเหรอ อืม ใช่ มีแต่มันน้อยยังมีแบบว่ามะเขือเทศหนึ่งชิ้น
อืม แล้วยังเขี่ยออกอีก เออแล้วยังเขี่ยออกอีกอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องฝึกนิสัยให้ลูกกินแบบพวกผักพวกผลไม้บ้างไม่ใช่ว่าเอออะไรอะไรก็อ่ะลูกอยากกินอะไรก็กินตามใจลูกนะคะ
เออ นะ ใช่ ตามใจไม่ได้นะคะเรารักเราต้องฝืนเราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาอย่างสังเกตไหมชาวต่างชาติมาอาหารไทยไม่เห็นมีใครเดินไปแบบร้านสะดวกซื้อไม่เห็นมีใครเดิ่นไปกินแบบว่าฟาสต์ฟู้ด
อืม อืม ใช
junk food เลยเขาก็ต้มยำกุ้งผัดไทยส้มตำโอ้โหสมุนไพรอาหารดีๆทั้งนั้นน่ะ
อืม ค่ะ ใช่
ถูกกว่าอีกด้วย
ถูกกว่าด้วย
บางทีเราทานพี่เคยนึกอยากทานไก่ทอดนะ
ค่ะ
แบรนด์หนึ่งไม่บอกแบรนด์อะไรเฮ้ยเข้าไป150ยังไม่อิ่มเลยอะ
ใช่ไหม
สู้ข้าวแกงข้าวป้า
30
เต็มที่เลย40พิเศษสุดๆแล้วอะพิเศษสุดๆสุดๆเลยพิเศษเพิ่มทุกอย่างเนี่ย40
สุดๆแล้ว ค่ะ
อิ่มกันไป2มื้อก็เลยทีเดียวแบ่งกินได้ 2มื้อเลยอะนี่ 150แบบอะไรอะไก่ติดฟันอะ
ใช่ ถูกต้อง ข้าวอยู่นิดนึงไก่นิดนึง
ใครแบบพยาธิยังไม่ตื่นเลยยังงัวเงียงัวเงียอยู่เลยนะคะรวมถึงแสงแดดที่เราพูดถึงอะที่คนไทยเรากลัวกลัวแต่ต่างชาติบางทีเขาลงทุนบินมาเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บินมาเพื่อที่จะมาเที่ยว summer ในเมืองไทยบินมาที่แบบว่าได้มาตากแดดอาบแดดคนไทยไม่ชอบแสงแดดแต่ชอบดูฝรั่งอาบแดด
ค่ะ ชอบดูใช่ไหมคือไปทะเลทำไมเหรอไปเล่นน้ำเหรอ
ไปดูฝรั่งมาก
ไปนั่งดูฝรั่งอาบแดดใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ดูฝรั่ง เออแล้วฝรั่งเขาก็แบบว่าเขาก็กลัวสีผิวมันไม่สม่ำเสมอใช่ไหมเขาก็ถอดหมดไงจริงๆแหม่มนะแหม่มฝรั่งแบบอายุเยอะๆนะคะถอดหมดเลยแล้วเขาก็นอนเหมือนกับแบบนอนหันเขาเรียกอะไรนอน
ค่ะ <laughs> จริงเหรอ อ๋อหัน
ข้างหลังหันหลังอะนอนคว่ำแล้วเขาก็ทาไอตัวที่จะเพิ่มทำให้แบบว่าผิวสีแทนเร็วในขณะที่แบบว่าไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังไม่เป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งผิวหนังเออเราก็แบบเฮ้ยแต่เป็นแหม่มฝรั่งผู้หญิงไงเราก็เลยแบบไม่อะไร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> เราก็เลยไม่อะไร
ใช่แล้วไม่อะไรไม่ค่อยดู
เออแต่ก็แบบว่าเฮ้ยเขาก็แบบชอบนะคือบางทีความพอดีมันก็ไม่มีความพอดีนะ
ใช่
คนขาวก็อยากจะคล้ำ คนไทยที่เป็น
คนคล้ำก็อยากจะขาว
ผิวสีแทนๆสีขาวเหลืองเนี่ยก็อยากจะขาวกูต้งกลูต้าอะไรขอให้บอกที่ไหนขัดผิวฟอกผิวถ้ามันลอกผิวกันได้มันคงลอกกันไปแล้วอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะแต่ก็ทำอะไรก็อยู่ในความปลอดภัยอยู่ที่แบบธรรมชาติให้มาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแต่ถ้าจะทำจริงๆอันนี้เราก็ห้ามกันไม่ได้สิทธิส่วนบุคคล
อืม ใช
ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีเอาที่ที่แบบว่ามีผู้เชี่ยวชาญมีคุณหมอเชื่อถือได้แล้วก็ได้รับการรองรับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายก็แล้วกัน
่ ใช่แล้วนะคะเอาล่ะช่วงหน้าดีกว่าเราจะมีเรื่องราวยาวเลย
ค่ะ ยาวเลยเนาะพอพูดถึงเรื่องความสวยความงามปุ๊บยาวเลย
ใช่แต่ช่วงหน้าจิ๊กซอว์จะมีแฟชั่นแบบฉบับของญี่ปุ่นที่ใครๆอาจจะเอาไปใส่ในช่วงสงกรานต์ได้
ค่ะ เฮ้ย
<laughs> ญี่ปุ่นเขาจะบอกว่าเขาแฟชั่นเยอะนะเยอะแล้วก็รัดกุมไม่โป๊ไม่เปลือยเท่าไหร่นะเออแต่แฟชั่นของเขาเนี่ยดวกแนวคอสเพลย์
อะไรอะ ค่ะ เออ เออ
คอสเพลย์เคยเห็นไหมเออแต่เจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปชมกันค่ะ
จริงเหรอ ไม่เคยอะ ใส่ยูคาตะกิโมโนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออโอ้ยน้อยไป
น้อยไป